ผมจะไม่ยอมให้มันแตกแยกอีกต่อไป ผมจะต้องทำให้ทุกคนกลับมาดีกันให้ได้ ผมสัญญา สวัสดีทุกคน ทุกคนเป็นยังไงบ้างครับ ผมมาแล้ว
สวัสดีตอนเช้า
สวัสดีป้า
สวัสดีเคยป้า
เขยงั้นเหรอ พ่อแม่ผมตั้งชื่อผมว่าสิทธาคูคูเออ คูเคราจา <laughs> สิทธาคูเคราจาเรียกผมว่าสิทธาก็ได้เนอะ สิทสิทธาก็ได้นะครับคำว่าลูกเขยนี่มันเก่าแล้ว
นี่สิหลับสบายไหม
อืมดีมากเลยล่ะครับอ๋อ
อืม
โอเคมานี่มากินอาหารเช้ากันเร็ว
อืม
อืม
สวัสดีตอนเช้า
โอ้ยสิทธาตนี่มันอะไรกันเนี่ย
อืม
ฉัน ฉันยังสาว ไปแตะเท้าคนแก่นู้นไปไป
เธอยังสาวแต่สาวแค่สมองนะ
อืม
ไม่ใช่แค่สาวอย่างเดียวนะครับป้าสาวแล้วก็ยังสวยอีกด้วยนะ
เออฟังนะ
โอ้โหสวัสดีไงสวัสดีครับไฮฮัลโหลสวัสดีพระกิษณะมาเองเนี่ยให้พรผมด้วยสิแม่ยาย
เลิกเรียกฉันว่าแม่ยายได้แล้วจะไร้สาระก็ทำไป
ว่ายังไงนะ เอานี่โอ้โอ้แม่ยาย ผมเรียกแม่ยายด้วยชื่อไม่ได้แต่ผมก็ต้องรักษามารยาทด้วยนี่สิเข้าใจผมใช่ไหมถ้าผมเรียกแม่ว่าดีๆทุกคนก็จะหัวเราะกันหมดอะดูสิป้าก็ยังหัวเราะเลยนั่นไงเห็นไหม อืม อืม แต่ว่าแม่เนี่ยเป็นแม่ยายของผมนะผมเป็นเขยของแม่บ้านเราจะมีความสุขแล้วหลังจากนี้ โอ้โหว้าวอาหารเยอะมากเลยอะดูสิเอออืม อืม เอ้ย เออ อย่ามองผมแบบนั้นสิแม่ยาย เดี๋ยวจะตกหลุมรักผมเอาซะเนอะ ถ้าตกหลุมรักผมแล้วเนี่ยอย่าเผลอให้พรผมเลย อืม อืม <laughs> รู้ไหมผมชอบอะไรเกี่ยวกับแม่ยายของผมแม่ยายผมไม่เคยเปลี่ยนเลยไม่เคยเลย กินแต่ผลไม้ใส่จานแล้ววันแรกที่เราเจอกันเนี่ยก็กินผลไม้ใส่จาน จำได้ไหมว่าวันนั้นเนี่ยบนเครื่องบินเนี่ยอากาศดีมากๆเลย เวลาเนี่ยผ่านไปเร็วมากเลยนะแม่ยายจ๋า ทุกคนคงไม่รู้สินะครับว่าแม่ยายของผมเนี่ยเคยเจอกับผมมาก่อนนะบนเครื่องบิน แม่ยายผมเนี่ยกินผลไม้ใส่ถ้วยใส่จานวันที่เราเจอกันแต่ว่าเธอเนี่ยกินไม่หมดแล้วก็เหลือเอาไว้ในถ้วยด้วยผมเลยหยิบของเธอมากินให้หมดเลย อืม วันนั้นแม่ยายก็เลยคิดว่า ผมเป็นพวกยาจกขึ้นเครื่องบิน วันนั้นเนี่ยผมไม่คิดนะว่าผม จะได้มาเป็นเขยของคุณแม่เข้าสักวันหนึ่ง อืม
บาบลูเคซา
อืม ครับเออ
ช่วยรีบหน่อยได้ไหมเราต้องไปทำงาน ฉันอยู่ฟรีๆเหมือนคนแถวนี้ไม่ได้ต้องหาเงิน
โอเคดีๆไปเลยก็ได้นะ อะไรเล่า แม่ยายสั่งลุงก็ยืนเลยเหรอ นั่งลงก่อนสินั่งลงกินอาหารเช้าก่อนสิครับ เฮ้ยงานนี่จะทำตอนไหนก็ได้เข้าใจไหม ลุงเคซาจะส่ายหัวทำไมเล่าโอเคบอกผมหน่อย ลุงทำงานทำไม ทำงานเพื่อเงินหรือเพื่อแม่ยายกันแน่นั่งลงก่อนเถอะนะนั่งลงก่อนนะ อืมนี่แม่ยาย ฟังนะแม่ทิ้งผลไม้เอาไว้ในจานอีกแล้ว ไม่เป็นไร ผมขอกินเองก็แล้วกันผมเนี่ยไม่ชอบให้ของ มันเหลือและเสียเปล่าแบบนี้ อืม ผมชอบกินส้มด้วย อืมไอ้เด็กไม่ดี ดีกินเลย กินเถอะนะเอาสิ
ฉันไม่ยอมให้ลูกสาวฉันติดนิสัยเสียๆแบบนี้มันแน่ ฉันจะต้องจัดการกับมันให้ได้เลย
โรชนีจ๊ะ ไปอาบน้ำก่อนนะ เดี๋ยวแม่จะทำอาหารเช้าให้ เออ ไปสิ จะทำหน้าบูดบึ้งทำไม แม่รู้จักสิทธาดีเขาจะทำทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะ หืม อืม <laughs> ไปสิ สิทธาทำแบบนี้ได้ยังไงนะ ดูตาเธอสิโรชนีเศร้ามากนอนไม่หลับทั้งคืนแน่ๆ
คุณเพิ่งพูดไปนี่ ว่าลูกเราจะแก้ปัญหาทุกอย่างได้เอง โรชนีไม่หลับทั้งคืน แล้วคุณคิดว่าสิทธาเนี่ยจะนอนหลับได้หรือไง ไม่ ผมรู้จักลูกชายเราดี ให้โอกาสเขาสิ เขาต้องทำได้แน่
เชื่อผมเถอะแม่
สิทธา มันจะมากไปแล้วนะ
ถามเขาสิ ว่าทำไมเพิ่งจะมาตอนนี้ ไปไกลๆเลย รู้บ้างไหมว่าเราน่ะไม่สบายใจกันขนาดไหนน่ะ เมียเขาก็ไม่สบายใจ เธอรอสามีของเธอในคืนวันแต่งงานทั้งคืนเลยนะ บอกให้เขาไปสิ ออกไปจากที่นี่เลย
จะไม่มองหน้าลูกแม่หน่อยเหรอ บอกผมหน่อยเถอะแม่ แม่รู้ไหมว่าลูกแม่ เหงาแค่ไหนเมื่อคืนนี้
ลูกรู้จุดอ่อนของแม่ ไม่ต้องมาพูดหวานเลยนะ
อ๋อแม่ ผมขอโทษ ผมรู้ว่าผมทำให้แม่เสียใจ แต่ว่าผมไม่ผิดนะ แม่นั่นแหละที่ผิด ทำไมต้องทำให้ผมเป็นแบบนี้ ทำไมต้องสอนให้ผม ให้ค่าความสัมพันธ์ของครอบครัว แม่สอนให้ผมกล้าเข้าไว้ในช่วงเวลายากลำบาก ใช่ไหม ผมเลยใช้เวลาค่ำคืนด้วยความกล้า แม่สอนให้ผมพยายามรักครอบครัวของพวกเรา ลูกชายของแม่คนนี้ กำลังทำสิ่งที่แม่สอนไง ใช่ไหมล่ะ ผมนอนคิดถึงโรชนีทั้งคืน คิดถึงพ่อกับแม่ทั้งคืน ผมคิดว่าพ่อกับแม่น่ารักมาก พ่อกับแม่เป็นคนดีมาก ทำทุกอย่างได้เพื่อผม และผมก็คิดว่า ผมอยากจะให้แม่ ให้แม่ของโรชนีเหมือนกับแม่มากๆ ผมจะทำทุกอย่างเพื่อโรชนีให้ได้ แค่นั้นแหละ ผมเลยตัดสินใจอยู่ที่นั่น เพื่อให้แม่กับลูกกลับมาดีกัน
ทำเป็นพูดอวดดีอีกแล้วนะสิทธา
ฮะ
เออ
เรามาที่นี่เพื่อขอพรจากแม่ เราจะไม่ไปไหนถ้าไม่ได้พรของแม่
ตามไปเร็วสิ
ไปสิ
โรชนี โรชนีนี่ฟังก่อนสิฉันพยายามจะคุยกับเธอมาตลอดเลยนะโรชนีนี่โรชนี หีโรชนี
แม่คะหนูจะไปมูลนิธิของหนูหนูไม่ได้เจอเด็กๆนานแล้วล่ะเดี๋ยวจะกลับมาก่อนมื้อเที่ยงนะ เออแม่คะหลังจากนี้ไปไม่ต้องทำครัวคนเดียวแล้วนะ ไม่ว่าจะมีใครช่วยแม่หรือเปล่าสะใภ้คนนี้จะช่วยแม่เอง อืมโอเคไปตามสบายเลยนะอืมค่ะแม่
โรชนีเออพี่จะบอกว่าแบบ โรชนีฟังฉันก่อนสิฟังนะฉันรู้ว่าเออ ฮะ
นี่คือตำรวจ
นี่มันอะไรกัน
สิทธาร์คุเคราจา
ผมเองมีอะไร
จับเขา
จับเหรอ
นี่หมายความว่าไง
บอกผมมาก่อนสิว่าผมทำอะไรผิดลงไป
นี่ฟังนะ คุณจะต้องมีหมายจับถึงจะมาจับได้มีไหมล่ะ พยายามฆ่า ใช่แล้วครับ ลูกชายของคุณถูกตั้งข้อหาพยายามฆ่า
ฟังนะคะคุณตำรวจคุณต้องเข้าใจผิดอะไรแน่ๆเลย
โกหกคริสเมธาเป็นคนแจ้งความ
คริสเหรอ
เขาแอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลกลางเมืองลูกชายของคุณพยายามฆ่าเขา
บอกแล้วยังไงล่ะ อย่าเชื่อใจดีๆ เธอน่ะไม่ฟังฉัน ดีๆน่ะทำให้เธอโดนจับ ฉันบอกแล้วไง ผู้หญิงคนนั้นน่ะไม่เคยเปลี่ยนเลย อยากจะทำให้ฉันกับแม่ดีกันอย่างนั้นสินะดูสิเป็นยังไง
นี่ฟังนะครับ ถ้าจะคุยอะไรแล้วก็ไปคุยกันที่โรงพัก
เออไม่สิทธาไม่นะไม่
ราชินีไม่ต้องห่วงนะทุกอย่างจะผ่านไปได้นะ
แล้วคุณโดนจับแล้วไปกับเรา
ไม่สิทธา
เดี๋ยวนะครับคุณสารวัตรเดี๋ยวก่อนนะ
นี่บอกพวกเขาไปสิ
คุณสารวัตรครับเดี๋ยวก่อน
นี่คุณคะ คุณตำรวจ
เดี๋ยวก่อนครับ
ไม่นะ นี่สารวัตรคะ นี่เดี๋ยวก่อนสิ
อันนี้คุณอยู่นะครับ
ท่านคะ แม่เออ แม่ตำรวจพาเขาไปได้ยังไงกัน นี่ทำอะไรสักอย่างสิคุณ
เข้าใจหน่อยนะครับ เราประกันตัวเขาได้คุณต้องไปจ่ายเงิน หนึ่งล้านรูปี
ถ้างั้นก็ทำเอกสารให้เราด้วยนะคะเราจะเอาเงินมาให้
แม่
หนึ่งล้าน พวกคุณเนี่ย จ่ายได้หรือเปล่าล่ะ
นี่ฟังนะอย่าพูดเรื่องเงิน ไม่ต้องถามว่าเราจ่ายได้ไหม
สิมรานสิมรานไม่เอานะ จะขึ้นเสียงกับเจ้าหน้าที่แบบนี้ไม่ได้นะ
ว่ายังไงนะราช นี่คุณทำเอกสารมาสิฉันจะให้ลูกชายอยู่ในคุกไม่ได้นะ
แม่
คุณนี่ เป็นลูกสาวของนักออกแบบเพชรดีๆสินะ คุยกับพวกเขาสิ หาเงินหนึ่งล้านน่ะมันไม่ง่ายนะ แล้วมาแต่งงานกับพวกโจรพวกนี้ได้ไง คนพวกนี้ พวกเขาเนี่ยทำทุกอย่าง ทำได้ก็เพื่อเงิน แล้วคุณทำไมต้องให้ลูกฆาตกรโดนปล่อยตัวด้วย ใครจะรู้ว่าโดนปล่อยตัวออกไป แล้วจะไปทำอะไรอีก คนแบบนี้ มันไม่มีคุณธรรม ทำได้ทุกอย่างเพื่อเงิน
นี่หยุดนะ สารวัตรลูกชายฉันไม่ใช่โจร คุณจับตัวมาผิดคนแล้วนะ ฉันขอเตือน สำเนียกเอาไว้ว่าตัวเองยังทำงานได้เพราะว่า
หกโมง เราให้เวลาถึงหกโมง พรุ่งนี้วันหยุดหลังจากนั้นเสาร์อาทิตย์รู้ใช่ไหม ว่าวันหยุดพวกเราไม่ทำงาน ใช่เรารู้ มีเวลาไม่มาก สำหรับเงินขนาดนั้น ไปหาเงินมาให้ได้ ไม่งั้นลูกชายคุณโดนซ้อมในคุกแน่ <laughs> คิดดีๆก็แล้วกัน
ฮัลโหล ลุงบาบลู ช่วยหนูหน่อยนะ เงินทั้งหมดที่มีในบัญชีหนู แล้วก็หุ้นทั้งหมดด้วย ทุกอย่างที่เป็นของหนู ส่งให้หนูหน่อยได้ไหม หนูจะต้องเอาเงินหนึ่งล้านมาให้ได้เลย หนูจะต้องเอาสิทธาออกจากคุกนะคะ ยังไงก็ได้นะ
แม่ แม่ จะร้องไห้ทำไมเล่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรอะไรของลูก บอกแม่มาสิ ไม่เป็นไรตรงไหนกัน
แม่แม่หยุดร้องได้แล้วนะเดี๋ยวจะไม่สบายเอานะแม่เนี่ยช่วยผมได้อยู่แล้วผมมั่นใจเลยพ่อปลอบแม่หน่อย
ใจเย็นๆนะ
ขอละ ทำอะไรหน่อย ไปเอาเงินมา แล้วก็โยนใส่หน้าไอ้พวกเจ้าหน้าที่นั่น ฉันต้องเอาลูกชายออกไปจากที่นี่ให้ได้เลย
นี่แม่โรชนีมา
สิทธาเราจะได้เงินแน่นอน สิทธามีอย่างหนึ่ง ที่ฉันไม่เข้าใจเลยนะ เธอกับคริสทะเลาะอะไรกันเหรอ แม่ผิดเองเหรอ ที่แม่ให้คริสเข้ามาในบ้านเรา มันเกิดขึ้นเพราะแม่เองสิทธา ไม่ใช่ความผิดแม่หรอก ความผิดของหนูเอง ไม่ลูก ถ้าดีๆ ไม่จัดการให้หนูมั่นกับคริส เขาก็คงไม่แค้นที่โดนทิ้ง แล้วก็มาลงที่สิทธาแบบนี้
ไม่นะ
สิทธา ฉันขอโทษจริงๆนะ ทุกอย่างเป็นเป็นเพราะฉันเอง
นี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นกันก่อนได้ไหมเนี่ย มันไม่ใช่ความผิดของใครทั้งนั้นนะไม่ต้องมาโทษกันเลยนะ ผมไม่ได้ติดคุกเพราะแม่ เออ คือผมทำร้ายเขาจริงๆ
อะไรนะ อะไรนะ
ใช่
เธอทำทำไมสิทธา
เขาอยากจะแต่งงานกับเธอในวันแต่งงานของเรา เขาไปที่ห้องของฉันแล้วพยายามจะสวมรอยเป็นฉัน แกต้องยอมรับนะว่า ชุดเจ้าบ่าวมันเข้ากับฉันมากกว่า แล้วแกมาร่วมงานทำไม พูดบ้าอะไรของแกเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มีฮะ อืม อืม
โอ้พระเจ้าชั่วมากเลย เขาทำแบบนี้ได้ยังไงกัน ฉันจะไม่ปล่อยไอ้คริสไปแน่โร
นี่
โรชินี
ชนี
โรชินีฟังก่อนสิ
โรชนี
โรชินี
เฮ้ยนั่นไงล่ะที่ผมกลัว โรชินี อืม อืม อ๋อฮะ เออรชนีอ๋ออ๋ออ๋อ
ฟังนะ เลิกดราม่าไร้สาระสักทีเถอะ ถ้าใส่ความสิทธา ถ้าเป็นคนวางแผนชั่วทั้งหมดใช่ไหมทำไมต้องไปลงที่สิทธาด้วย
นี่เธอพูดอะไรอะโรชนี สิทธาไปโกหกให้เธอฟังอีกแล้วใช่ไหมฉันไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นซะหน่อย
คนอย่างเธอเนี่ยมันไม่น่าเชื่อถือเลยคริส เธอต้องพูดความจริงและถอนแจ้งความซะเดี๋ยวนี้ ไปสิลุกขึ้นมาออกไปไปปล่อยสิทธาออกจากคุก ลุกขึ้นมาเร็วคริสมานี่
ไม่โรชนี
คริสมานี่สิมากับฉัน
ไม่โรชนีไม่อ้อ อืม
แสดงว่าเธอไม่ได้เป็นคนวางแผน แต่เป็นแม่ฉันต่างหาก ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย
เป็นยังไงสบายดีใช่ไหมเอออะไรเล่า
ไหนเธอบอกว่าให้ฉันนี่ จะเอาคืนทำไมล่ะ เธอมันขี้โกหก
นี่ไอ้บ้าหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ เอามานี่เบาๆเอามา
ไม่อะ
นี่ อีไม่งั้นฉันซวยแน่ ฉันแอบจิกสร้อยแต่งงานให้เธอในพิธีงานแต่งงานนะฉันจะต้องเอบ เอามันกลับมาคืนร้านของดีๆสิ ถ้าดีๆรู้เนี่ยเราตายแน่ไปได้แล้วไปเดี๋ยวจะซวยกันหมด ไปสิ
เธอชอบเอาเพชรปลอมมาให้ฉันเสมอ เธอเคยซื้อของจริงให้ฉันบ้างไหมเนี่ย
ครอบครัวเธอเคยเห็นเงินมากขนาดนั้นไหมเล่า
ฮะ
สร้อยเนี่ยราคาสี่แสนเออสี่แสนรูปีเลยนะถ้าทำเป็นว่าเออ ทำเป็นถามว่าเคยซื้อของจริงหรือเปล่ามันไร้สาระ ถ้าเธออยากใส่สร้อยที่เราขโมยมานี่เธอเข้าคุกแน่นอนไปสิ
พอเลย หยุดได้แล้ว
สวัสดีทุกอย่างปกติดี
บาย
ใช่บาย
เคซากับเรชามทำอะไรลับหลังเราสินะ ได้เวลาที่เรา จะใช้สองคนนี้เป็นหมากของเราแล้ว